ที่นี่เจ้า
เหมือนไม่มีใครอยู่เลย นี่แกหลอกฉันหรือเปล่า
ฉันจะหลอกเจ้าทำไมฉันอยากได้เงิน หวังว่าเจ้าคงไม่โกงฉันนะ
ผาเมือง เข้าไปดูว่ามีใครอยู่ข้างในไหมระวังตัวด้วย
ครับเจ้า ไม่มีใครอยู่เลยครับเจ้า เหมือนเพิ่งย้ายออกไปครับ
พวกมันย้ายที่กุมขังเจ้าพ่อ เจ้าพ่อลูกขอโทษ
ท่านคะ หนูจะไม่มีวันให้กำไรใครนอกจากคนที่เรียกหนูว่าขวัญหล้า
ไม่มีผีสักตัวเลย คุณสูงเขาต้องการตะลุยหาใครกัน
จริงสิ คุณศูนย์มาหาเจ้าแสนเมือง หรือที่มากกว่าทำเรื่องผิดกฎหมาย คุณศูนย์เป็นลูกเจ้าแสนเมืองเหรอเนี่ย
โอ้ยมาแล้วแก้วหลบ
เจ้าอาแสนเมืองรู้ว่าแกต้องพาฉันมาที่นี่พวกเขาก็เลยหนีไป
เขาใจดำมาก สั่งคนมาเก็บฉัน ทั้งๆที่ฉันจงรักภักดีมาโดยตลอดฉันอยากได้เงินตามสัญญา
ตามสัญญาฉันต้องได้พบเจ้าพ่อแต่นี่ไม่ แต่ยังไงฉันก็จะให้เงินแกไว้ก้อนหนึ่ง เอาไว้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ กลับตัวเป็นคนดี ทำได้ไหม
ถ้าน้อยไปฉันก็อยู่ไม่ได้
อย่าโลภให้มันมาก คนที่ช่วยแกให้พ้นจากเงื้อมือของลูกน้องเจ้าอาแสนเมือง เขาพูดอะไรกับแกบ้าง
นางเด็กบ้านั่นบอกให้ฉันพาไปพบคนที่ถูกคุมขัง
ใคร
เธอไม่บอกว่าเป็นใคร แต่คนที่ถูกคุมขังที่นั่นมีอยู่คนเดียวคือเจ้าแสนฟ้า
นี่เธอรู้จักเจ้าพ่อด้วยเหรอ
เธอบอกว่ารู้หมดทุกอย่าง
ถ้าแกรับทำงานเพิ่มให้ฉัน แกจะได้เพิ่ม5 ล้าน
งานอะไร
ตามหาที่พักของเธอที่ฝั่งนี้
หึงหวงเธอนะสิ เธอมากับผู้ชายหน้าตาใหม่ท่าทางเอาอกเอาใจ เจ้าล่าสู้เขาไม่ได้หรอก
จะทำไหม หรือจะจบแค่2 ล้าน
แก้ว เราต้องหาที่พักก่อนค่ำนะแก้ว
BUGABOOINTER